สวัสดีพี่น้อง วิ่งมาสูบปลานะครับนี่ปลา เนี่ยปลาเนี่ยมาสูบปลานี่สมุนสองคนเนี่ยลูกสาวหลาสองคนเลยเด้เนี่ย นี่ มาจับปลาซอยเสาร์อาทิตย์
เอ้ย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 
มาสูบปลาได้ครับนี่
มันเด็ก มันน่าจะเป็นปลาหมอมีอย่าง
ปลาว่าคือมีดอกปีครับพี่น้องปีนี้มันแรงน้ำ ฝนมาตกเทีย ได้กินเขาวกันย้อนได้กินน้ำเหมืองแหละครับน้ำเหมืองน้ำคลอง
จับก็เป็นทีละสองทีละสามอยู่
แต่ว่าก็ได้กินอยู่ครับปลาพอได้กินอยู่ดอก
อ่ะไอ้ทอม
คุณครับ ลูกน้องจับปลาห้องอากอยู่พุ่น สองคน
จอยเอ้ยมาเอาเด้อจอยเดี๋ยวสิเอาขึ้นมา
ปลาสากับของครับเพราะมันปลาซื้อบ่ดอกนี่สากับของมันสูบ คุณนะครับปลาหมอตัวบักไงเลย
จับติด
ปลากับพ่อมีอยู่ครับพี่น้องปลาคอครับตัวยังไงมีอยู่
คอยยัง
ตัวละ7 ขีด 8 ขีดนะครับตัวละโลบ่เห็นดอกครับปลานะ
โอ้ยน้ำมันมาทีหลัง
ได้แล้ว
โอ้เก่ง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 เอาคำนี้พี่น้องครับผมสวัสดีครับ